หมุนน็อตฝาสตาร์ทออก แล้วดึงออกได้เลยนะครับ จากนั้น หมุนน็อตที่มูเล่ลอกพันเชือกออก แล้วดึงลอกพันเชือกออกมาได้เลยนะครับ คลายเชือกเส้นเก่าที่ขาดออก แล้ว ใช้ไขควง งัดเอาปมเชือกที่อยู่ด้านในออกมา ก็คือ ตรงนี้นะครับ เมื่อ งัดปมเชือกตัวนี้ออกมาได้แล้ว ดึงเชือกเส้นเก่าออก แล้วเปลี่ยนเส้นใหม่ใส่เข้าไป โดย ดันปลายเชือกเข้าไปที่รูเดิมนะครับ เขี่ยปลายเชือกออกมา แล้วทำการ ขมวดปมไว้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว ใช้ไฟ ลนปลายเชือกนะครับ เมื่อไฟติดที่ปลายเชือกแล้วกดให้ปลายเชือกติดกับปมไว้ ปมเชือกจะได้แน่นๆไม่หลุดนะครับ เสร็จแล้วดึง ให้ปมเชือกที่เราได้มัดไว้ เข้าไปที่ด้านในมู่เล่ ลอกพันเชือกตรงนี้นะครับ สามารถใช้ไขควง ช่วยกดปมเชือกลงไป เมื่อปมเชือกลงไปแล้วทำการพันเชือก ให้สุดปลายเชือก โดยการพัน ให้พันไปตามเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อพันจนสุดปลายเชือกแล้ว นำลอกพันเชือกตัวนี้ ไปประกอบเข้ากับฝาสตาร์ทได้เลยนะครับ โดยที่ฝาสตาร์ทจะมีบ่าอยู่ก็คือตรงนี้ และที่ลอกพันเชือกจะมีร่องบากอยู่ ใส่เข้าไปให้ตรงกัน เมื่อตรงแล้ว ก็กดลงไปได้เลยนะครับ เมื่อลอกพันเชือกเข้าตรงตำแหน่งแล้ว ไล่ปลายเชือก สอดออกมาตามรูดึงสตาร์ทนะครับ ก็คือรูตรงนี้ เมื่อ สอดปลายเชือกออกมาได้แล้ว หมุน น็อตเข้าที่แกนมูเล่ลอกพันเชือกตรงนี้ เข้าไปให้พอตึงมือก่อนนะครับ เมื่อได้แล้ว ใส่มือดึงสตาร์ทโดย สอดปลายเชือกผ่านขึ้นมา แล้ว ขมวดปมไว้ เมื่อขมวดปมได้แล้ว ใช้ไฟลนที่ปลายเชือก เสร็จแล้ว กดปลายเชือก เข้ากับปมไว้ให้แน่น จากนั้นหมุน น็อตที่แกนลอกพันเชือกเข้าให้แน่น แล้ว ทำการตึงสายดึงสตาร์ท เพื่อที่ว่าเวลาเราดึงสตาร์ทแล้วเชือกจะม้วนกลับมา โดยที่บริเวณลอกพันเชือกจะมีบากอยู่ ใช้เชือกเกี่ยวแล้วทำการหมุนไปตามเข็มนาฬิกา เมื่อได้แล้ว ดึงเชือกสตาร์ทออก แล้วปล่อยเข้ามา เชือกก็จะม้วนกลับมาได้พอดีนะครับ เสร็จแล้วประกอบฝาสตาร์ทเข้ากับเลื่อยยนต์ หมุนน็อตเข้าให้แน่นทุกตัว เมื่อแน่นแล้ว ก็สามารถนำเลื่อยยนต์ไปใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาเชือกดึงสตาร์ทเลื่อยยนต์ขาด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ